วรรคที่ยี่สิบสอง นิรยวัคควรรณนา เรื่องนางปริพาชิกาชื่อสุนทรี ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภนางปริพาชิกาชื่อสุนทรี ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อภูตวาทีเป็นต้น พวกเดรัจฉีคิดตัดลาภสักการะพระศาสดา เรื่องมาโดยพิสดารในอุทานนั่นแลว่า ก็โดยสมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาคเป็นผู้อันมหาชนสักการะ ทำความเคารพ นับถือ บูชาแล้วเป็นต้น ส่วนเนื้อความย่อในเรื่องนี้มีดังต่อไปนี้ ได้ยินว่า เมื่อลาภสักการะ เช่นกับห้วงน้ำใหญ่แห่งปัญจมหานที เกิดขึ้นแก่พระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์แล้ว พวกอัญญเดรัจฉีก็เสื่อมลาภสักการะ เป็นผู้อับแสง ประหนึ่งหิ่งห้อยในเวลาพระอาทิตย์ขึ้น ร่วมประชุมปรึกษากันว่า ตั้งแต่กาลแห่งพระสมณโคดมอุบัติขึ้น พวกเราก็เสื่อมลาภสักการะ ใครๆย่อมไม่รู้แม้ความที่เราทั้งหลายมีอยู่ พวกเรา พวกเราจะพึงรวมกันกับใครหนอ ก่อโทษให้เกิดขึ้นแก่พระสมณโคดม แล้วยังลาภสักการะของเธอให้เสื่อมสูญ พวกเดรัจฉีให้นางสุนทรีทำลายพระเกียรติพระศาสดา ครั้งนั้นความคิดได้เกิดขึ้นแก่อัญญเดรัจฉีเหล่านั้นว่า พวกเราร่วมกับนางสุนทรีจักสามารถทำได้ วันหนึ่งพวกเขาแกล้งไม่สนทนากับนางสุนทรี ผู้เข้าไปยังติตถยาราม ไหว้แล้วยืนอยู่ นางแม้ปราศัยบ่อยๆ ก็ไม่ได้คำตอบจึงถามว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ถูกใครๆเบียดเบียนบ้างหรือ เดรัจฉี น้องหญิง นางไม่เห็นพระสมณโคดมที่เที่ยวเบียดเบียนพวกเรา ทำให้เสื่อมลาภสักการะหรือ นางสุนทรี ดิฉันควรทำอย่างไรในเรื่องนี้ เดรัจฉี น้องหญิง นางแล มีรูปสวย ถึงความเป็นผู้งามเลิศ จงยกโทษขึ้นแก่พระสมณโคดม แล้วให้มหาชนเชื่อถ้อยคำ ทำให้เสื่อมสักการะ นางสุนทรีนั้น รับรองว่าดีละแล้วหลีกไป ตั้งแต่นั้นมานางถือเอาสิ่งของมีระเบียบดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ การบูรและของเผ็ดร้อนเป็นต้น เดินบ่ายหน้าตรงไปยังพระเชตวัน ในเวลาที่มหาชนฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดา แล้วกลับเข้าพระนครในเวลาเย็น ถูกมหาชนถามว่าไปไหน ก็ตอบว่าไปสำนักพระสมณโคดม ฉันอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกันกับพระสมณโคดมนั้น แล้วอยู่ในที่ติตถยารามแห่งใดแห่งหนึ่ง ย่างลงสู่ทางที่ไปยังพระเชตวัน แต่เช้าตรู่เดินบ่ายหน้าสู่พระนคร นางถูกมหาชนถามว่าไปไหนสุนทรี ตอบว่าฉันอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกันกับพระสมณโคดม ให้ท่านยินดีด้วยความยินดีเพราะกิเลสแล้วจึงกลับมา พวกภิกษุถูกพวกเดรัจฉีหาว่าฆ่านางสุนทรี แต่นั้นมาโดยกาลล่วงไปสองสามวัน พวกเดรัจฉี ให้กหาปณะแก่พวกนักเลงแล้วกล่าวว่าพวกท่านจงไปฆ่านางสุนทรีแล้วหมกไว้ที่ระหว่างแล้วหมกไว้ที่ระหว่างกองหยากเยื่อแห่งระเบียบดอกไม้ที่ใกล้พระคันธกุฎีของพระสมณโคดมแล้วกลับมาพวกนักเลงก็ได้ทำอย่างนั้นลำดับนั้นเดรัจฉีทั้งหลายได้ทำความโกลาหลขึ้นว่าพวกเราไม่เห็นนางสุนทรีแล้วทูลแด่พระราชาถูกพระราชาตรัสถามว่าพวกท่านมีความสงสัยที่ไหนทูลว่านางสุนทรีอยู่ในพระเชตวันสิ้นวันเท่านั้นพวกอาตมภาพไม่ทราบความเป็นไปของนางในพระเชตวันนั้นอันพระราชาทรงอนุญาตว่าถ้ากระนั้นพวกท่านจงไปค้นพระเชตวันนั้นดูเถิดพาพวกอุปัฏฐากของตนไปยังพระเชตวันค้นอยู่ก็พบนางสุนทรีนั้นในระหว่างกองหยากเยื่อแห่งระเบียบดอกไม้จึงยกขึ้นเตียงเข้าไปยังพระนครทูลแด่พระราชาว่าพระสาวกของพระสมณโคดมฆ่านางสุนทรีแล้วหมกไว้ในระหว่างกองหยากเยื่อแห่งระเบียบดอกไม้ด้วยคิดว่าจะปกปิดกรรมลามกที่พระศาสดาทำพระราชาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นพวกท่านจงไปเที่ยวประกาศให้ตลอดพระนครเถิดพวกเดรัจฉีพากันกล่าวคำเป็นต้นว่าขอท่านทั้งหลายจงดูกรรมของพวกสมณสักยบุตรเถิดในถนนแห่งพระนครแล้วได้ไปยังพระทวารแห่งพระราชนิเวศอีกพระราชารับสั่งให้ยกสรีระของนางสุนทรีขึ้นใส่แคร่ในป่าช้าผีดิบแล้วให้รักษาไว้ชาวพระนครสาวัตถีเว้นพระอริยสาวกที่เหลือโดยมากพากันกล่าวคำเป็นต้นว่าขอท่านทั้งหลายจงดูกรรมของพวกสมณสักยบุตรเถิดแล้วเที่ยวด่าพวกภิกษุในภายในพระนครบ้างภายนอกพระนครบ้างในป่าบ้างภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระตถาคตพระศาสดาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นแม้พวกเธอจงกลับโจทย์พวกมนุษย์เหล่านั้นอย่างนี้ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่าผู้มักพูดคำไม่จริงย่อมเข้าถึงนรกหรือแม้ผู้ใดทำแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้ามิได้ทำชนแม้ทั้งสองนั้นเป็นมนุษย์มีกรรมเลวทรามละไปในโลกอื่นแล้วย่อมเป็นผู้เสมอกันแก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอภูตวาทีได้แก่ผู้ไม่เห็นโทษของบุคคลอื่นเลยทำการกล่าวเท็จตู่ผู้อื่นด้วยคำเปล่าบทว่ากัตวาความว่าหรือผู้ใดทำกรรมลามกแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้ามิได้ทำกรรมนั่นหลายบทว่าเปจะสมาภวันติความว่าชนแม้ทั้งสองนั้นไปสู่ปรโลกย่อมเป็นผู้เสมอกันโดยคติเพราะการเข้าถึงนรกคติของชนเหล่านั้นเท่านั้นท่านผู้รู้กำหนดไว้แล้วแต่อายุของเขาท่านมิได้กำหนดไว้เพราะว่าชนทั้งหลายทำบาปกรรมไว้มากย่อมไหม้ในนรกนานทำบาปกรรมไว้น้อยย่อมไหม้สิ้นกาลเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็เพราะกรรมที่ลามกของชนแม้ทั้งสองนั้นนั่นเองเป็นเหตุเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่านิหีนกัมมามนุชาปรัตถะก็บทว่าปรัตถะสัมพันธ์เข้ากับบทว่าเปจจะข้างหน้าอธิบายว่า ชนผู้มีกรรมเลวทรามเหล่านั้น ละไปในโลกอื่น คือไปจากโลกนี้ ย่อมเป็นผู้เสมอกันในปรโลก ในการจบเทศนาชนเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล พวกฆ่านางสุนทรีถูกประหารชีวิต พระราชาทรงส่งราชบุรุษไปด้วยรับสั่งว่า พวกเธอจงรู้ความที่คนอื่นฆ่านางสุนทรี ครั้งนั้นนักเลงเหล่านั้นดื่มสุราอยู่ด้วยกหาปณะเหล่านั้น ทำการทะเลาะกันและกัน คนหนึ่งกล่าวกับคนหนึ่งว่า แกฆ่านางสุนทรีด้วยประหารเพียงทีเดียวแล้ว หมกไว้ในระหว่างกองหยากเยื่อแห่งระเบียบดอกไม้ ดื่มสุราด้วยกหาปณะที่ได้มาจากการประหารนั้น เรื่องนั้นยกเลิกเสียเถิด พวกราชบุรุษจึงจับนักเลงนั้นไปแสดงแด่พระราชา ลำดับนั้นพระราชาตรัสถามนักเลงเหล่านั้นว่า พวกเธอฆ่านางสุนทรีหรือ พวกนักเลง ข้าแต่สมมุติเทพ พระเจ้าข้า พระราชา ใครใช้ให้พวกเธอฆ่า พวกนักเลง พวกอัญญะเดรัจฉีพระเจ้าข้า พระราชา รับสั่งให้เรียกพวกเดรัจฉีมาแล้ว ทรงบังคับว่าพวกเธอจงไปเที่ยวกล่าวทั่วพระนครอย่างนี้ว่า นางสุนทรีนี้ถูกพวกข้าพเจ้าผู้ใคร่ยกโทษแก่พระสมณโคดมขึ้นฆ่าแล้ว โทษของพระสาวกของพระสมณโคดมไม่มี เป็นโทษของข้าพเจ้าฝ่ายเดียว พวกเดรัจฉีได้ทำอย่างนั้น มหาชนผู้เขลาเชื่อแล้วในคราวนั้น ผู้เดรัจฉีก็ดี ผู้นักเลงก็ดี ถึงอาชญาเพราะการฆ่าคน จำเดิมแต่นั้นมา สักการะได้มีมากแก่พระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายตามเคย ดังนี้แล เรื่องนางปริพาชิกาชื่อสุนทรี จบ